สาธารณสมบัติแผ่นดินอยู่ในโซนมาตรา 1304 ถึง 1307 เอาให้รู้คร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้าง 1304 มันบัญญัติไว้เป็นตัวอย่างของสาธารณสมบัติแผ่นดิน อนุหนึ่งคือที่ดินรกร้างว่างเปล่า หรือที่มีผู้เวนคืนมีผู้มาทอดทิ้ง หรือกลับมาเป็นของแผ่นดินประการอื่นโอเคนะ อันนี้ไม่ได้ออกข้อสอบบ่อยมาก แต่ข้อสอบที่ออกบ่อยมากคืออนุ2คือ ทรัพย์สินที่พลเมืองใช้สอยร่วมกัน เช่นอะไรเห็นนะใช้สอยร่วมกัน ประชาชนทั่วไปใช้สอยร่วมกัน เช่น ชายตลิ่ง ทางน้ำทางหลวงทะเลสาบ พวกนี้แหละการที่ประชาชนใช้สอยร่วมกัน มันทำให้ทรัพย์นั้นๆ เป็นสาธารณสมบัติแผ่นดินเดี๋ยวจะเอามาให้ดูท่านเห็นภาพข้างล่างไหมคำว่าชายตลิ่งที่อยู่ใน 1304 อนุ 2 มันคือที่ตรงนี้ค่ะท่าน ท่านเห็นก้อนตรงนี้ไหมนี่แหละมันโดนน้ำท่วมอยู่ท่านเห็นปะก้อนตรงเนี้ยมันโดนน้ำท่วมอยู่แบบนี้มันคือที่ชายตลิ่งท่าน มันเหมือนมันจะงอกออกมานะ มันไม่ใช่ แต่น้ำมันท่วมที่ตรงนี้อยู่ แล้วการที่น้ำท่วมเนี่ยต้องหมายถึงฤดูน้ำปกติน้ำก็ท่วม ตรงเนี้ยเราจะเรียกที่แง่งๆตรงเนี้ยว่าชายตลิ่งน้ำยังท่วมอยู่ อันนี้แหละเป็นสาธารณสมบัติแผ่นดิน เป็นของ หลวงอ่ะ เป็นของบ้านเมืองอ่ะ ประชาชนไม่ใช่ของประชาชน ไม่ใช่ของเอกชนโอเคนะ อันนี้คือที่ชายตลิ่ง ทีนี้ อนุ 3 เป็นทรัพย์สินที่ใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เช่นป้อม เรือรบอาวุธสถานที่ราชการ